หุ่นยนต์หรืออุปกรณ์ต่างๆและการเขียนโปรแกรมสําหรับเด็กนั่นเองค่ะโดยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลไกการเคลื่อนที่ข้อต่อคานเฟืองและมอเตอร์จากการประกอบตัวต่อให้เป็นหุ่นยนต์หรืออุปกรณ์ต่างๆทําทให้เด็กๆเ,เกิดความเข้าใจและมีความสนใจเกี่ยวกับการสร้างและประกอบหุ่นยนต์ซึ่งในบทเรียนของเรานะคะ จะอ้างอิงอุปกรณ์เนี่ยมาจากอุปกรณ์ในชีวิตประจําวันของเราเลยนะคะ <Okay. S 1> อย่างเช่นอุปกรณ์หยิบจับก่กองดนตรีหรือว่ารถน,นอกจากนี้นะคะยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมซึ่งเป็นภาษาที่มีความต้องการในศตวรรษที่21โดยเด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม ทำให้เราเนี่ยสามารถสั่งการอุปกรณ์หรือหุ่นยนต์ของเราให้เป็นไปตามคำสั่งโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมาได้การเขียนโปรแกรมในชุดตัวต่อ Early Education Set นะคะจะเป็นการเขียนโปรแกรมในรูปแบบไอคอนซึ่งเป็นรูปแบบที่เป็นพื้นฐานและง่ายที่สุดสำหรับเด็กค่ะเนื่องจากไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับไวยากรณ์ทางภาษาคอมพิวเตอร์แค่ลากไอคอนมาวางในพื้นที่วางคำสัง่งก็สามารถเขียนโปรแกรมได้แล้วค่ะ อุปกรณ์ในชุดประกอบด้วยแผงวงจรสตรูด,ดิโอโนของอาร์ทิคกล่องแบตเตอรี่จะใช้ถาน AA 3ก้อนแนะนำให้ใช้เป็นถานรีชาร์จนะคะเพราะว่าจะใช้งานได้นานกว่าแล้วก็สายตรงนี้สามารถถอดออกได้มอเตอร์ DC 2ตัวสาย usb ไฟ LED สีน้ำเงินไฟ LED สีแดงลำโพงสายต่อเซ็นเซอร์สามเส้น ในกล่องคือตัวต่อทั้งหมด89ชิ้นนะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ถอดตัวต่อเพื่อท่ดแรงในการดึงตัวต่อออกจากกันอุปกรณ์ของเราจะบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกแล้วก็บรรจุลงกล่องพลาสติกอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้คือเราแกะออกมาจากถุงเพื่อให้ทุกคนเห็นชิ้นส่วนอุปกรณ์ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะโดยในชุดนะคะจะมีคู่มือภาษาอังกฤษมอบให้ประกอบด้วย2ององค์ประกอบที่มีความเชื่อมโยงกันนะคะ หก็คือการสร้างตัวต่อด้วย a r t i c ท o x ลและสการเขียนโปรแกรมรูปแบบไอคอนเดี๋ยวเรามาดูคู่มือในส่วนแรกกันก่อนนะคะก็คือการสร้างหุ่นยนต์ด้วย a r t i c Box จะแบ่งเป็น3เล่มนะคะโดยคู่มือในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการประกอบตัวตอ่อเข้าด้วยกันเป็นหุ่นยนต์หรืออุปกรณ์ต่างๆตามจินตนาการ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบพื้นฐานของมอเตอร์หรือโครงสร้างทางกลเช่นเฟืองข้อต่อเพลาโดยจะยังไม่มีการเขียนโปรแกรมเข้ามาเ <Okay. S 1> กี่ยวข้องหลังจากเราได้เรียนรู้กลไกลทางกลขั้นพื้นฐานาไปแล้วนะคะเราก็จะมาต่อยอดทําให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยขยบับหรือสแสดงผลตามคําสั่งโปรแกรมโดยการเขียนโปรแกรมในรูปแบบไอคอนหรือไอคอนโปรแกรมมิ่งนั่นเอง โดยคู่มือนะคะจะมีด้วยกันสาเล่มเช่นกันค่ะในคู่มือจะเป็นการประกอบขุนยนต์หรืออุปกรณ์และนำขุนยนต์หรืออุปกรณ์นั้นมาทำให้ขยับเคลื่อนไหวหรือแสดงผลตามคําสั่งโปรแกรมที่ป้อนเข้าสู่ตัวแผงวงจรสตูโดยโน่เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐาน you. Mm -hmm. <Okay. S 2> และในบางบทเรียนของเรานะคะก็จะมีแผนที่เพื่อให้เด็กๆเ,เนี่ยได้ทดลองเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมของตนเองด้วยนะคะ <Wow. S 2> และพิเศษสุดๆสำหรับร้านไซนฟอทิปของเรานะคะก็ <Wow. S 2> คือทุกคนจะได้คู่มือภาษาอังกฤษการเขียนโปรแกรมแบบบล็อกไปเพิ่มเติมด้วยนะคะก็คือจะได้ทั้งการเขียนโปรแกรมแบบไอคอนและการเขียนโปรแกรมแบบบล็อก ซึ่งการเขียนโปรแกรมแบบบล็อกเนี่ยจะมีความยากขึ้นมากว่าไอคอนนิดหนึ่งนะคะแต่ก็เหมาะสมสำหรับเด็กๆเช่นก,กันเพราะว่าเป็นการลากและวางบล็อกคำสั่งลงในพื้นที่วางคำสั่งโดยการเขียนโปรแกรมแบบทั้งไอคอนและแบบบล็อกจะมีบทเรียนเหมือนกันนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมของเด็กๆทั้ง2รูปแบบ ซึ่งตัวซอฟต์แวร์การเขียนโปรแกรมสามารถดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ของทางอาร์เทคได้โดยตรงรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Windows, Mac, Raspberry Pi และ Chromebook เป็นสื่อที่เด็กสามารถเรียนรู้ได้ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านสำหรับการเขียนโปรแกรมแบบไอคอนให้คลิกตรงกรอบสีเท่าของซอฟต์แวร์ ตามระบบปฏิบัติการเลยนะคะส่วนการเขียนโปรแกรมแบบบล็อกให้ทุกคนสังเกตด้านล่างของกรอบสีเทาจะสังเกตเห็นคำว่าเฮียให้ทุกคนคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะหรือถ้าใครอยากใช้งานแบบออนไลน์ก็สามารถทำได้เช่นกันโดยจะเขียนโปรแกรมได้ในรูปแบบบล็อกอีกหนึ่งอย่างที่ต้องดาวน์โหลดและติดตั้ง ก็คือ USB UH diver เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อระหว่างแผงวงจร s Arduino กับคอมพิวเตอร์ของเราได้ซึ่งทางเว็บไซต์ของ Ar t e เทก็มีคู่มือแนะนำต่างๆแขวนไว้นะคะทุกคนสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ศึกษาเพิ่มเติมได้คะ่ะเป็นไงกันบ้างคะพิเศษสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะหากท่านใดสนใจชุดตัวต่อประกอบและเขียนโปรแกรมกลไกหุ่นยนต์ระดับเริ่มต้นหรือ Art e เท o b o Early Education Set สามารถ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ description box ด้านลางได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊มมายบาย